สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูตำบักหุ่งเครื่องแน่น เมนูนี้เจ๊ขอทำทานวันเสาร์กันหน่อย ใครเคยไปทานตามร้านแล้วไม่ถึงใจบ้างคะ บางร้านเค็มบางร้านเผ็ดไป วันนี้เจ๊มาแจกสูตรซะเลยไม่ต้องเยอะไปค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำมะละกอมาหั่นส่วนท้ายและส่วนหัวออก จากนั้นก็ปอกเปลือกให้หมดเลยค่ะ ปอกให้หมด เมื่อปอกเปลือกออกจนหมดดีแล้วสับต่อได้เลย สับมะละกอของเราให้ทั่วกันทั้งลูกนะคะ จากนั้นฝานให้ได้เป็นเส้นมะละกอพร้อมไปตำกันแล้วล่ะค่ะ เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปใส่กระเทียม พริกแห้ง จากนั้นโขลกได้เลยค่ะ โขลกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลย เมื่อแหลกดีแล้วใส่พริกแดงจินดาลงไปโขลกต่อเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันดีเลยนะคะ เอาให้แหลกเข้ากันกับส่วนผสมอื่นๆเลย เมื่อเสร็จแล้วค่อยๆใส่ถั่วฝักยาวลงไป และตำต่อได้เลยค่ะ ตำให้ถั่วแหลกดี ตำตำคลุกคลุกให้เข้ากันดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปค่อยๆฝานมะเขือเปราะลงไป ฝานใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศ หั่นใส่ลงไปเช่นกัน ปูเค็มใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมดทั้งตัวเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย มะเขือเทศสีดา มะนาว บีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยมะละกอที่เตรียมไว้ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ เห็นสีคือเปรี้ยวปากมาก น่าทานสุดๆ ตบท้ายด้วยมะกอกหั่นลงไป จากนั้นตามด้วยเส้นมะละกอใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปตามชอบก็ได้นะคะแล้วแต่เลย จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็คือน่าทานแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะจัดเสิร์ฟได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูตำบักหุ่งเครื่องแน่น มีกุ้งนึ่ง ขนมจีน ผักต่างๆตามชอบคือเครื่องแน่นจริง เห็นแค่นี้ก็ต้องน้ำลายสอกันแล้ว ใครที่วันนี้ไม่รู้จะทำเมนูอะไรทาน ก็เอาสูตรเจ๊ไปจัดการทำตามได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนละค่ะเมนูนี้